มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มาดามแป้งตัดสินใจแล้วประกาศชัดเจน สืบเนื่องมาจากกรณีที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เตรียมที่จะมีการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคนใหม่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากที่บิ๊กอ๊อด พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง นายกสมาคมบอลไทยคนปัจจุบันจะหมดวาระลงนะคะ ซึ่งก็มีผู้ที่ชิงสมัครเก้าอี้ประมุขลูกหนังไทย เปิดตัวแล้วสองรายก็คือบังยี วรวี มักกุดี แล้วก็ปิยพงษ์ผิวอ่อน ตำนานดาวยิงทีมชาติไทย ล่าสุดนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำ ตัดสินใจเรื่องชิงตำแหน่งนายกสมาคมลูกหนังไทยแล้วนะคะ ทางด้านมาดามแป้งเอง ประธานสโมสรท่าเรือ เอฟ ซี ยืนยัน ไม่เข้าร่วมชิงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เนื่องจากครอบครัวไม่เห็นด้วย เพราะว่าเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพ ที่มีภารกิจรัดตัว โดยที่มาดามแป้งผู้จัดการทีมชาติไทยได้ไลฟ์ผ่านทางแฟนเพจเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่ามีหลายคนที่ชวนแล้วก็สนับสนุนเยอะ อยากจะให้ลงสมัครนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล ซึ่งสิ่งเดียวที่ตั้งเป้าหมายไว้ตลอดเวลาว่าอยากจะพาบอลชายไปบอลโลกเหมือนทีมฟุตบอลหญิง แต่เมื่อกลับมาคุยกับครอบครัวแล้วมองว่าอย่าลงเลย เพราะว่าปัจจุบันนี้ภารกิจก็มีเยอะมากไปหมด ทำให้มันจะไม่ดีต่อสุขภาพ และอยากจะให้เป็นผู้จัดการทีมชาติไทยต่อไป ดังนั้นจากการที่นานๆทีครอบครัวจะเรียกร้อง ซึ่งเป็นผู้จัดการทีมก็สามารถทำประโยชน์ให้กับทีมชาติไทยได้ ก็เลยคิดว่าคงไม่ลงสมัครเป็นนายกสมาคม ในขณะเดียวกันมาดามแป้งได้เผยข่าวดีกับแฟนบอลท่าเรือ เอฟ ซี คือได้ขยายสัญญาความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับการท่าเรือแห่งประเทศไทยในการทำทีมต่อเนื่องออกไปอีก ห้า ปีนะคะ พร้อมกับเตรียมขยายอัฒจันทร์ฝั่งโซนซีของสนามแพทสเตเดียมอีกด้วยค่ะ มาดามแป้งตัดสินใจและประกาศชัดเจนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ